ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ข่าวด่วน ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 1 เตือนฝนตกหนักถึงหนักมาก ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย ฉบับที่ 1 มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 22 สิงหาคม 2565 โดยในช่วงวันที่ 20 ถึง 22 สิงหาคม 2565 ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบน จะเคลื่อนเข้าสู่แนวร่องมรสุม ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบน มีกำลังปานกลาง คลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนอันดามันทางตอนล่างและอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ประกาศ ณ วันที่ 18 สิงหาคม 2565 เวลา 5 นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไป 19 สิงหาคม 2565 เวลา 5 นาฬิกา หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ